เอาเลยเหรอ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับอิจิโร่ Channel นะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม PSO นะครับ ตอนนี้กำลังรอลง Dark Fight นะฮะผม DF นะฮะ อยู่ทีม Exclusive นะครับผม ตอนนี้กำลังนั่งรออยู่ตอนนี้เป็นเวลา 19:59 นาทีแล้วนะฮะ เดี๋ยวรออีกนาทีหนึ่ง DF ก็จะมาแล้ว อ้าวไปรอสิครับพี่เปอร์ฮะ โอเค ในตี้ผมก็จะมีนะฮะ จอห์นนี่นะฮะจอห์นนี่ลาก่อยนะฮะ แล้วก็มีลินกะเลนะครับผม สวัสดีครับฮัลโหล
สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ต้องไหว้
<laughs> ฮัลโหลพี่เปอร์ขอเสียงหน่อยจอห์นนี่ขอเสียงหน่อยเร็ว
กิบ
พี่เปอร์ ฮัลโหลจอห์นนี่ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะฮะ
ความร่วมมือเต็มร้อยอะ
ความร่วมมือเต็มร้อยเลยทีเดียว โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก เตรียมพร้อมมาแล้วนะฮะ ไปกันเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินยังครับ
ฮัลโหลพี่เปอร์ฮัลโหลปรับไมค์เสร็จแล้วเหรอฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินได้ยัง
นี่คือเสียงจอห์นนี่นะฮะจอห์นนี่ลาก่อยนะฮะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาสองสาวเปิดโลกใหม่กันนะครับ
<laughs> สองสาวสินะ
เซ็กซี่
<laughs> รู้สึกเซ็กซี่
<laughs> รู้สึกฟู
เรา จะพาสองสาวเปิดซิงกับ DM นะครับ
อ่า คำพูดคำจาตอนนี้อัดอยู่นะฮะก็อย่าหยาบมากเกินไป
ผมไม่แคร์ครับ
อุ้ย
เฮ้ย
โดนรู้สึกโดนเต็มๆอ่ะ
ไม่เคยหยาบคาย
โอเค เฮ้ยทำไมมี5 คนอ่ะทำไมจอห์นนี่รียังไงเนี่ย
ไม่น่ารอด5 คน
แน่ใจไม่รอด ไม่รู้จักจอห์นนี่ซะแล้ว
ผม เวล50เอง
ถ้าเดทหมดก็จบอ่ะ
ทำไมอิจิโร่ดูถูกกับผมอย่างนี้ครับ
เราดู นี่ฮะ เตรียมตัวแล้วฮะ ทำไมใช้คาตานานั้นน่ะ ฮะเล
ผมเล่นคาร์ฮันเตอร์
<laughs> เอาจริงดิ 5คนเนี่ยนะ
เอาฮันเตอร์มาเว้ย
<laughs> เดี๋ยวรู้เลยดีกว่า
โหทำไมครับลงกันมากี่รอบแล้วโหทำไม
โชว์โหด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตบตบ โอ้โหก็ตกมากๆเลยฮะ ใกล้ตายแล้วนะครับผม5 คนนะฮะโอเคเรียบร้อย
เกือบเป็นศพ
สบายสบายเลยฮะ
นี่ขนาดผมใช้อาวุธกากาเนี่ย
อ๋อเหรอ
อันแม่สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อีก3 นาทีสุดท้ายนะครับก็จะเข้าเอลเดอร์
ค่ะ
เอลเดอร์นี่เราลงตัวเราลงรวมกันใช่ไหมฮะจอนนี่
ครับผม
อ่า ดูท่ามันน่ากลัวนะฮะแต่ที่จริงแล้วมันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เลยฮะ
มันมุงมิงมันมุงมิงมากครับ
มุงมิงฮะมันเป็นมือฮะ
ใครน่ากลัวมันจะน่ารัก เซ็กซี่
เซ็กซี่ฮะ
ไม่ใช่แล้ว
เซ็กซี่ทุกอย่างฮะ <laughs> อ้าวตายแล้ว
ไอ้ที่มองว่าเป็นเซ็กซี่ก็คือมันเป็นตัวมือป่ะครับ
อืมมือมันเซ็กซี่มากเลย
เวลาโดนตบรู้สึกฟินใช่ไหมครับเหมือนเขย่าขึ้นเขย่าลงกำ
โดนนิ้วดาร์กฟาวขึ้นเข้าไปเนี่ยแบบว่า
นี่คุย
แบบว่า แบบว่าลินโดนนิ้วดักฟ้าตบทีก็ฟินทีโดนสะกิดอะไรประมาณนี้
อ้อย
ไอ้
อ้อยเลยทีเดียว เราก็ลงกันไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะถึงเอลเดอร์นะฮะ
ทำไมต้องเรื่อยๆด้วย
หืม
มีดมีดปืนปืนค้อนค้อนอะไรอย่างงี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
คอนคอนี่มอนคอได้ปะเดี๋ยวกูมองเลยแป๊บนึง
มีค้อนด้วยเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรมองแรง
พี่เปอร์ประกาศในช่องทีมหรือว่ารวมกัน
รู้แล้วในนี้ก็รู้แล้วไอคนที่ลงก็อยู่ในTSเรานี่แหละ
อืม
ยังอัดอยู่ปะ
อัดอยู่ครับ
อ้าวหายแล้ว ไม่ได้ถามเอาไปเลย
จอห์นนี่นี่อยู่มาตั้งแต่เกมเปิดเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
เอย แล้วทีมนี้เพิ่งมาเข้าเมื่อไหร่ฮะ
เข้าช่วงวันที่13มีนาครับของปีนี้
อ้าวใครอยู่เวลี่ฮาร์กับผมเนี่ย
โอเค
จำวันได้แม่น
จำวันได้แม่นทีมก่อตั้งนะครับผม
คือแบบว่าเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเพิ่งเข้าเกมมาได้แค่วันเดียวกลับมาเล่นนะครับแล้วก็เห็นพวกเขาคุยมึงมิก็อยู่2-3คนก็เลยน่าได้เข้าไปถามเขาว่า ทีมว่างไหมแค่นั้นแหละครับ
นี่ครับนี่คือนิสัยของจอห์นนี่นะครับทุกคน
ครับ
น้องๆหนูๆจำเอาไว้นะฮะ
คนเรามันต้องมียางอายกันบ้าง
ใช่ ตอนนี้ Exclusive เปิดรับสมัครคนเข้าทีมอยู่นะฮะก็ยังไงก็ติดต่อมาได้เลยฮะ ทุกคนเลยฮะเจอทีมนี้ที่ไหนก็กระซิบมาฮะ จะช่วยทุกอย่างแต่ว่าเรื่องตังค์ไม่นะครับผม
มีปัญหาเรื่องเงินใส่ชุดนักศึกษามหาลินได้ครับ
ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินใส่ชุดนักศึกษากระโปรงสั้นมาหาอิจิโร่ได้นะฮะ อิจิโร่พร้อมช่วยเสมอ
แกล้งทำไมอ่ะ
หน้านี้ พี่ปอนมา Exclusive
ถ้าบอกว่าแน่วแน่ไปจะโดนตบเลยเนี่ย
<laughs> แล้วแต่พี่เลยฮะ นี่ด้วงมาแล้วฮะด้วงประจำทีม
บ้าไม่ใช่เขาด้วยไงหยาบคายเขาชื่อเฟิร์ส
เอาแล้วพี่มีปัญหาเรื่องตี้แล้วเนี่ยพี่ต้องจัดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่มีตอนนี้มันให้เขาไปแจกกันเอง
แล้วคนที่อยู่แนวเจ็ดอ่ะ หรือว่าเราจะลงเราจะคีย์ไปก่อนแล้วก็ค่อยมา รอ
ก็เดี๋ยวคอยดูเอา
ขึ้นไปรอบนยานปะล่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวให้เขาแจ้งมาเองอ่ะยุ่งยาก
โอเค
ที่คีย์ให้พวกเขาเข้ามาจ่ายกันเองพอ
ได้ได้ เต็มก็คือเต็มใช่ไหม
ใช่
User joined your channel.
เปอร์เปอร์รู้ว่ากี่ที่วะ
ตอนนี้เปิ้ลมีสี่พี่ไฟไอ้ฝ่ายกับไฟแดงเปิ้ลไม่แน่ใจพี่ปอน
หรอ
เดี๋ยวผมงงด้วย
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาไอดาวไปด้วย
แต่มันต้องมีต้องไม่รู้ว่าเดี๋ยวพี่ต้องเข้ามาใครมาก่อนก็ได้ก่อนอ่ะ
คีย์เข้ามาเลยพี่
อ่ะงั้นพี่ขอไว้สองนะ
ได้ฮะสองอ่ะไม่มีปัญหาแล้ว
ทำอะไรกันหรอ
คือพี่ต้องคีย์เข้า มาพี่
User left your channel.
กำขึ้นไปแล้ว
โอเคฮะ ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น Elder แล้วฮะ
User joined your channel.
ตอนนี้จะจัดตี้กันก่อนนะ ครับ
User joined your channel.
อ่ะแนวเจ็ดแนวเจ็ด
พี่เปอร์ทำไมไม่ขึ้นไปข้างบนก่อนนะพี่เพื่อ
ครับ หาขึ้นไปไหน
ขึ้นไปบนยานอ่ะ ไปดูจำนวนสมาชิก
บอกว่าไม่ต้องบอกหรอกใครมาก็ได้ก่อนไปเลยแค่นั้นแหละ
โอเคฮะ โอเค โอเค
มึงจะยุ่งยากทำ
ครับครับครับ
มะเขือเปาะอะไรวะ
ครับครับผม เกือบหลุดแล้วฮะ
<laughs>
ก็ช่วงไหนแล้ว มันอยู่ใช่ปะ
ใครจะมาที่พี่ไหมฮัลโหล
อ่าไอไฟแดงไฟแดงกับป่าน
แฟมจะมาไหมแฟม
แฟมอยู่ข้างล่างพี่ลงไปต้องลงไปเรียกมันนะ
เอาเวน พี่จอยไปแล้วนะพี่รู้วิชีแล้ว
โอเคจอยมาเลยพี่ มี6/12แล้ว
จะขี่เข้ามา ลงนอร์มอนทันโอ้โห
<laughs>
เป็นบุญจริง
ลินนี่ก็หิวตลอดเวลานะฮะ
เซ็กซี่เหรอ
เดี๋ยว
ไม่ไงหิวน้ำไม่น้ำหมดขอน้ำเพิ่มหน่อยประมาณนี้
อืม เดี๋ยวพาไปกินไอติม
อืม
น้ำหมดตัว
อืมน้ำหมด ร่างกายต้องการน้ำ
กำไอ้ด้วงลงมือไม่ทัน โอ้โหชุดเขียวไม่แน่ใจเลยอะ ถ้าอย่างนี้ต้องดวงอะชุดเขียวชุดแรกพี่น้องถามชุดเขียวชุดแรกคอมพิวผู้ชายไอ้ผู้ชายอะที่มันมีสี่ตัว
เออ โอ้นานมากเลยลูกจำไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยอยู่กับตาไหน อ๋อของผู้ชาย ไม่รู้ว่าจะหลุดช่วงไหนต้องสุ่มเอาอะ
ๆ9/12
โอเคพี่ประกาศเลยแป๊บนึง
เฮ้ยมีคนหัวขาวอยู่ หัวขาวได้ดึงละไม่รู้วิชีละ
9/12นะฮะ อ่าโชว์เข้าไป
นี่มันดีเจโซดาไฟด้วยว่ะ
คือพี่เห็นไฟแดงมันเต้นแล้วมันเป็นตัวอะไรวะ
<laughs> <laughs> ตอนนี้
เต้นไปได้เต้นไปได้ไงเนี่ยไม่ชนเข่าตัวเอง
<laughs> ตอนนี้ผมอัดวิดีโออยู่นะพี่
อย่าสิพี่ปอนโปซาเกมจะถังขยะมาประกอบเองกันเนี่ย
<laughs>
แต่งให้มันดูดีกว่านี้ไม่ได้เหรอวะเป็นเยเกอร์
ไม่ขามัน <laughs> ขามันใหญ่ไป
พี่มาแบบ
User left your channel. User joined your channel.
โอเคคงไม่มีแล้วกดเลยลูก
โอเคอยู่ที่9คนนะฮะ
กดแล้วนะเว้ย
อยู่ที่ 9/12 โอเคไปเลยฮะ
ไม่รู้ไม่ชี้นะ
โอ้ลืมกด buff ปลด buff ก่อน
ไปเปิดเพลงชาติก่อนเราจะไปลบแล้ว
งะ
คิดไงไปเปลี่ยนชื่อทีมวะพี่แม่งงงมากเลย
ไม่รู้ดิพี่อยากเบื่อเบื่อ แต่คงอะ
ที่มันดูดีกว่านี้เลยดิ
ก็เดี๋ยวดูก่อนพี่อาจจะไม่เปลี่ยน
กิฟมีกาว
<laughs>
กิฟมีกาวนี่กูเครียดเลยนะเนี่ยทุกอันนี้แบบเฮ้ยมึงคิดมาได้
เอากาวมา
แล้วเปิร์ถามว่าใครเป็นคนคิดพี่ปอนเปิร์ถามก่อน
ไงวะ
พี่ปอนเป็น
ใครคิดวะ
พี่ปอนแหละพูดมาก็เลยคิดออกไง
ครับตอนนี้อยู่กับเอลเดอร์เรียบร้อยแล้วนะ
อุ๊ย
อย่างแรกเลยต้องตัดแขนมันก่อนนะฮะ4แขนแรก
เฮ้ยทำไมเสียงฟรีจังอะอุ๊ย
เกือบตาย
4แขนแรกนะฮะ รอไป ตัดแขนหมดนี่มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การ drop ใช่ไหม โอ้ย ใช่ไหมพี่เปอร์
ใช่มันเริ่ม ดอกยูนิต
ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้ไม่ใช่ครับมันแบบแค่เพิ่มอัตราการ drop unit เพิ่มแค่นั้นแหละ แร drop ว่าเท่าเดิมมันเป็นความเชื่อที่ผิดของคนไทยนะครับ
โอเค
อ่าเสริมมันเพิ่มเงินด้วยเว้ยใช่เพิ่มเงิน
ใช่
เป็น มันเป็นไสยศาสตร์
น้องๆฟังไว้นะฮะมีสาระ
สาระมีอยู่จริงนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยมีสาระด้วย
อ้าวหินอีกแล้ว เรียกน้ำแข็งใสนะฮะอ้าวเรียบร้อยฮะ
เฮ้ย
ลวงไปหนึ่งฮะอีหลอดฮะ
ใครครับ อีแล้ว
คือวางยาไว้
มีจริง
อันเวนก็ร่วงครับ
โอ้
ตอนแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ดอกทั่วกูนี่สุดยอด
น้องสัวน้องถั่วนี่ <coughs> ทำของมาแล้ว
ไปเขย่านมใส่เอลเดอร์ใช่ไหม จะตายแล้วแป๊บเดียว
เอ้าใกล้จะตายแล้วฮะแขนยังไม่หมดเลยครับผม อีกแล้วฮะ
ช็อต
เรียบร้อยครับผม
อ้าว
ปาก
เราจะมาดูฉากที่เอลเดอร์ตายกันนะครับ
ผม damage แรงเกินไปจริงๆด้วย
เฮ้ยลืมเปลี่ยนท่าโพส
ที่จริงไม่ตายนะฮะหนีไปได้ อยู่ดีก็โผล่ขึ้นมานะฮะ
เฮ้ยทำไมใน
เปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธ
เอลเดอร์มีถังขยะอยู่ด้วยอะ งงแป๊บ
โอเคก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะฮะการลง Dark f i l นะฮะ
นี่อันนี้เยเกอร์ เยเกอร์
เฮ้ยตี
ขอ
ใครบอกขยับ
กัน
ลากันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ